เฮ้ย สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องชาว TIC นะครับ คนที่อยู่ตังบ้านเฮานะครับเนาะ เฮ้ย หนาวขนาดครับผม บรรยากาศครับวันนี้วันเสาร์นะครับ ก็ช่วงก่อนฝนตกนะครับ บ่ค่อยได้ทำนะ นี่ก็มาเก็บส้มครับผม โอ้ สุดยอดครับ หนาวนะฮะ ตอนนี้หนาวมากๆ มันเย็นเข้ากระดูกเลยครับผม นะ วันนี้ก็มาเก็บส้มครับนะฮะ เป็นส้มเช้งเนาะ บ้านเฮานี่ฮ้องส้มเช้งนะฮะ ส้มเกี้ยงนะฮะ ตังเหนือฮ้องส้มเกี้ยงนี่เนาะ นะฮะ ดูครับ สวนเต็มเลยครับ นี่ก็หนาวมากๆ แล้วครับ หลังจากฝนตกไปหลายวันนะครับผม ฝนตกทั้งฝนทั้งลมทั้งลูกเห็บนะครับ ผมก็ให้ดูบรรยากาศยามเจ๊านะครับเนาะ นี่ครับ นี่ทุ่งข้าวบาร์เลย์ครับผม เขียวเลยครับ ทางนี้ก็จะเป็นข้าวพม่านะครับ ปลูกพวกแตง พวกมะเขือเทศ มะเขือส้มนะครับ ตรงนี้นะฮะ หนาวครับผม กำลังรอเจ้าหมูอยู่ครับ ผมก็เอาจักรยานมาครับผม จักรยานคู่ใจ ห่อข้าวห่อน้ำมาเรียบร้อยครับผม นี่แหละครับ ชีวิตการทำงานที่อิสราเอลนะครับ ครับผม พี่น้องคนใดอยากมาก็ ปีหน้าลองสมัครมาผ่อครับ งานก็ถือว่ามันก็ลำบากในระดับหนึ่งนะครับผม ลำบากนักก่อ ผมว่าถ้าเปรียบเทียบกับบ้านเฮานะครับ ทำไร่ทำนาบ้านเฮานี่มันก็พอๆ กันครับผม นะ แต่มันจะปรับสภาพอากาศกับร่างกายเฮานะครับผม แล้วก็งานบางทีมันก็ค่อนข้างที่จะหนักเนาะครับเนาะ หนักอยู่เป็นบางตี้นะครับ แต่ถามว่าหนักแล้วคุ้มก่อ มันก็คุ้มครับ ดีกว่าอยู่บ้านเฮานักนะครับผม ก็อยากให้เพื่อนๆ ก็ลองดูครับผม ถ้าใครอยากมานะฮะ มันก็บ่ได้ลำบากอะหยังมากมายเนาะ สำหรับคนที่เคยทำเกษตร ทำงาน หรือว่าทำงานหยังก็จ้างครับ ถ้ามีความอดทนนะครับ มีความอดทน ผ่าน 3 เดือนแรกไปได้ก็ชิวๆ ครับผม อยู่ไปอยู่มามันก็เหมือนบ้านเฮานะฮะ ก็ประมาณนี้แหละครับ ก็เหมือนบ้านเฮานี่แหละ มันก็บ่มีหยังมากมายนะครับ แค่มาใหม่ๆ เฮาแปลกที่แปลกทาง บ่ฮู้ภาษาเนาะ แต่ตอนนี้ผมก็เริ่มอู้กับเปิ้นฮู้เรื่องพ่องนะฮะ ก็ฮู้เรื่องอยู่ในระดับหนึ่งนะครับ ก็มันจะบ่ต้องกลัวครับ มันก็มีคนเก่าเปิ้นอยู่เนาะ คนเก่าเปิ้นก็จะบอกงานหยังบาละใบ้ คนเก่าเปิ้นก็สอนเฮานะครับ นะฮะ โอ้ เฮ้ย อู้จนว่าสั่นบ่ครับผม นะ เย็นขนาดพี่น้อง นะฮะ เดี๋ยวผมจะหื้อผ่อบรรยากาศรอบๆ ข้างนอกนี่นะฮะ ดูครับ สุดหูสุดตาครับผม ทั้งสวนอาพาเชกนะครับผม สวนอาพาเชก สวนทับทิมนะครับ ดูครับ อันนี้ทับทิม ก็หมดฤดูกาลไปแล้วครับ ก็เหลือแต่ต้น ซากมัน เฮ้ย ซากมันนะ เหลือแต่กิ่งมันนะครับ ใบเบยร่วงหมดแล้วครับผม เข้าหนาวนะฮะ มันจะเริ่มออกผลกำกะปู๊นนะครับ เกือบปลายปี๋มันครับผม นะฮะ ประมาณกลางปี๋มันนะครับ มันจะเริ่มออกใบออกดอกมาเหมือนกันนะครับ ทับทิมนี่ก็จะเก็บช่วงประมาณใกล้สิ้นปี๋นะครับ สวนส้มก็เป๋นช่วงนี้แหละครับนะ ช่วงส้มมะนาวนะครับเนาะ ช่วงหลังปี๋ใหม่มานะครับ ช่วงก่อนปี๋ใหม่เลยแหละ แต่มันยาวนะครับเนาะ ทางนี้ก็จะเป๋นองุ่นครับผม ทางปู๊นครับ องุ่นก็หมดฤดูกาลไปละนะครับผม จะเหลือแต่งานในค่ำ งานส้มนะครับ อาปาเช็คช่วงนี้ก็เริ่มออกดอกแล้วครับ ประมาณอีก 2 เดือนก็จะได้เริ่มเก็บอาปาเช็คแล้วครับผมนะ ตอนนี้ผมก็มางานอีกเจ้านึ่งนะครับ คาราวานเปิ้นใก้ๆ กั๋นนะฮะ ใก้ๆ กั๋นนะครับ ก็เอาคนมาจ้วยตังเพ่นะครับ พอเถิงหน้าฤดูงานอาปาเช็ค เปิ้นก็เอาคนมาจ้วยปู๊นนะครับ สลับสับเปลี่ยนกั๋นไปนะครับผม ก็คนไทยก็หลายอยู่ครับ อยู่โมชาบนี่นะครับ หมู่บ้านนี่มีหลายคนอยู่ครับ มีทั้งฟาร์มงัว มีทั้งฟาร์มไก่นะครับผม ฟาร์มไก่ สวนนะครับ สวนองุ่น สวนทับทิมนะครับ สวนแก้วมังกรนะครับเนาะ ตี้ผมเกยลงคลิปไปนะครับ นี่ก็มางานนี่ก็ ช่วงนี้ก็ได้ ถ้าใผมาเถิงช่วงเดือนนี้นะครับ เดือนช่วงสิ้นปี๋มาเนาะ มันจะเป๋นฤดูฝนนะครับ เงินมันก็จะได้น้อยลงหน้อย ก็บ่ต้องไปท้อมันครับผมนะ บ่ต้องได้ไปท้อมัน เพราะว่าเข้าหน้างานใผหน้างานมันนะครับเนาะ ยังเถิงฤดูหน้างานผม ผมก็จะได้เยอะขึ้นนะครับผม ช่วงหน้าฮ้อนนะครับ จะได้เงินเยอะนะครับผม เวลาทำงานมันเยอะนะครับ ช่วงหน้าหนาวนี่มันก็มืดเว้ยนะครับ นานแจ้ง แจ้งจ้านะครับผม นะ ทางปู๊นมันก็มาคนละนะครับผม นี่ทำงานวันเสาร์ก็ประมาณ 8 ชั่วโมงนะครับผม 7 ชั่วโมงเกิ่งก็จะเลิกแล้วครับ วันเสาร์ก็ทำมาเยอะนะครับ เนาะ โอเคครับ ปี้น้องคนใดอยากฮู้หยังก็สอบถามคอมเมนต์มาถามกั๋นได้ครับ แต่ว่าถ้าเรื่องใดตี้ผมฮู้ผมก็จะตอบนะครับ เรื่องใดผมบ่ฮู้ก็ ผมก็จะถามคนอื่นฮู้หื้อนะครับ เผื่อเปิ้นฮู้เนาะ โอเคครับ สวัสดีครับ